สวัสดีอาจารย์ ดิฉันนางสาวพัสมาอูเซง
และผมนาย Aun Affan แซะเดง
วันนี้จะมาสาธิต การขึ้นลิฟต์ใน ในตึก ไอ ซี ที ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ นี่ก็คือปุ่มกดลง แล้วก็นี่ขึ้น ถ้าเราจะขึ้นแล้วก็กดปุ่มขึ้น มาดูกันนะคะ แล้วก็ปิดค่ะ แล้วก็เลือกชั้นว่าเราจะไปชั้นไหน เช่น ชั้นเจ็ด นี่ก็คือปุ่มกดเวลาเราค้างในลิฟต์ค่ะ นี่กริ่งเรียกเขาค่ะ ข้อดีก็คือ
ข้อดีก็คือ มี ไม่เคยค้างครับ มีความสะดวกรวดเร็ว เวลา ขึ้นก็คือ เวลาขึ้นหรือลง ก็จะเร็วครับไม่ ไม่สะดุด ไม่เคยค้าง แล้วก็ข้อเสีย
ข้อเสีย ข้อเสียก็คือ
มีปุ่มมีปุ่ม ออกหลายหลายอันนะครับ
มีปุ่มออกหลายอัน ไม่รู้จะกดปุ่มอันไหนค่ะ
กดก็คือ มีตรงนี้แล้วจะมีตรงนี้อีกทำไมเนี่ย
กลุ่มของดิฉันก็จบการสาธิตเพียงเท่านี้ค่ะ